สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการการใช้สื่อการสอนโดยการใช้โปรแกรม clsspoint นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนอขั้นตอนการใช้โปรแกรม clsspoint ใน PowerPoint นะคะ เพื่อที่จะเป็นสื่อการเรียนการสอนหรือว่าจะเป็นการใช้งานเพื่ออการทำแบบทดสอบของนักเรียนได้นะคะ อันนี้เราก็จะมากดที่โหมดของ Inno clsspoint นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันแรกก็จะมีปากกา มีไวท์บอร์ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Interactive Quiz นะคะ เราจะเลือกไปที่ Multiple Choice นะคะ เพื่อที่จะสร้างแบบทดสอบมันก็จะขึ้น Multiple ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกสไลด์ที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็กดไปที่ Multiple Choice ตรงนี้นะคะ เลือกให้มันอยู่จุดกึ่งกลาง ในแบบทดสอบของเราจะมีสองคำตอบนะคะ ให้เราเลือกไปที่เลขสอง Auto Setting Multiple Choice นี่จะเป็นการตอบคำถามหลายตัวเลือกนะคะ Has correct answer ในข้อที่สองนะคะ ก็จะเป็นคำตอบมีแค่เพียงคำตอบเดียวนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาดูที่ Play Option นะคะ Play Option ก็จะมี Start Question ถ้าคุณครูต้องการให้คำถามขึ้นมาเป็นอันดับแรก แล้วก็ให้ติ๊กอันแรกนะคะ ตัว Start Question with Slide นะคะ ถ้าคุณครูไม่ต้องการที่จะให้แสดงกระดาษคำตอบของนักเรียนนะคะ ให้กดไปที่ Minimize Resource Window After Question Start นะคะ ส่วนคำว่า Close Submission After นะคะ เป็นการตั้งเวลาในการทำคำทำแบบสอบถามหรือคำตอบนะคะ เราก็ตั้งเวลาไปได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้สร้าง multiple choice ให้ครบทุก สไลด์ภาพที่เราสร้างขึ้นมานะคะ เมื่อเราสร้างแบบสอบถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรา คัดลอกตัว ยู อาร์ แอล แล้วก็ class code หรือว่าจะให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ code เข้ามาในห้องเรียนก็ได้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราจะมาลองทดสอบการใช้ตัว ClassPoint เรานะคะ ว่าจะใช้งานได้หรือไม่ได้นะคะ ให้เราเข้ามาในสไลด์ที่เราต้องการนะคะ กดการนำเสนอนะคะ แล้วก็กดไปที่ multiple นะคะ แล้วก็รอให้นักเรียนนะคะ เข้ามาทำแบบสอบถาม เราสามารถเช็คได้นะคะ ก็จะมีจำนวนนักเรียน มีจำนวนเวลาในการทำแบบทดสอบนะคะ อันนี้ก็จะมีนักเรียนตอบแบบสอบถามมาแล้วนะคะจำนวนหนึ่งคนค่ะ และเราก็สามารถเปิดคำตอบที่ถูกต้องได้นะคะ ไปข้อต่อไปค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างแบบสอบถามออกนะคะ แล้วก็รอให้นักเรียนเข้ามาทำแบบสอบถามเหมือนเดิมค่ะ <coughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลจากที่นักเรียนได้ทำแบบสอบถามเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถปิดเสียงปิดอะไรได้นะคะ ฟังก์ชันอื่นๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในการ สร้างแบบสอบถามก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในการสร้างบทเรียนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะคะ